สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทราพร สุวรรณทาน เป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่ สอง วันนี้นะคะจะมาสาธิตวิธีการตรวจครรภ์และการให้คำแนะนำหญิงตั้งครรภ์ค่ะ สำหรับการตรวจครรภ์นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ท่าค่ะ ท่าที่ หนึ่ง นะคะ Fundal Grip ค่ะ เป็นท่าคลำหาส่วนยอดของมดลูกนะคะ เพื่อตรวจหาระดับยอดของมดลูกค่ะ วิธีการวัดนะคะ ให้ใช้มือทั้งสองข้างนะคะคลำไปตามลำตัวของมดลูกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อคลำเจอของส่วนบนของมดลูกแล้วนะคะ ให้เราทำการวัดระดับความสูงของมดลูกค่ะ โดยเรานะคะจะมีอุปกรณ์เสริมนะคะ คือใช้สายวัดค่ะ ซึ่งวิธีการวัดนะคะ ให้ใช้ด้านที่เป็นนิ้วนะคะ ขึ้นไว้ด้านบนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราทาบไว้ตรงส่วนบนของยอดมดลูกนะคะ ทาบลงมานะคะ ถึงบริเวณส่วนบนของ symphysis pubis นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรา mark จุดเอาไว้แล้วคลิกดูที่ด้านที่เป็นเซนค่ะ จะได้เท่ากับทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ท่าที่สองนะคะ ท่า umbilical grip ค่ะ เป็นท่าหาแผ่นหลังของทารกนะคะ หรือว่าที่เรียกว่า large part เพื่อฟังเสียงหัวใจของทารกนะคะ ที่เรียกว่า fetal heart sound ค่ะ วิธีการตรวจนะคะ ให้ใช้มือทั้งสองข้างนะคะของเรากดไปบริเวณหน้าท้องนะคะ เพื่อคลำว่าด้านไหนเรียบนะคะ แล้วก็ด้านไหนที่นูนออกมา ด้านที่เรียบนะคะ จะเรียกว่า large part ค่ะ ส่วนด้านที่นูนนะคะ จะเป็นส่วนที่แขนขานะคะ ก็จะเรียกว่า small part เมื่อเราหา large part ของทารกได้แล้วนะคะ เราจะใช้ stethoscope นะคะ หรือว่าหูฟัง วางไว้บริเวณหน้าท้องที่ต่ำกว่าใต้สะดือนะคะ เพื่อฟังเสียงหัวใจของทารกค่ะ ท่าที่สามนะคะ Pawlik's Grip ค่ะ เป็นท่าหาส่วนนำของทารกและหา attitude ของทารกนะคะ ว่าส่วนนำเป็นศีรษะหรือว่าก้นค่ะ วิธีการตรวจนะคะ ให้ใช้มือข้างที่ไม่ถนัดนะคะ ประคองบนยอดของมดลูกเอาไว้ค่ะ ส่วนมือข้างที่ถนัดนะคะ ให้จับส่วนนำที่บริเวณขอบบนของ symphysis pubis นะคะ ให้ขยับนิดหน่อยค่ะ ถ้าหากว่าเป็นศีรษะของทารกนะคะ จะมีลักษณะค่อนข้างกลม แข็ง เรียบ แต่ว่าถ้าลักษณะนิ่มๆนะคะ ให้สันนิษฐานไว้ว่าตรงส่วนนั้นนะคะ เป็นส่วนของก้น ถ้าคลำศีรษะได้ชัดเจนนะคะ จะเรียกว่า head float ค่ะ แต่ถ้าคลำได้บางส่วนจะมีส่วนที่ขยับโยกคอนได้ ให้เรียกว่า head partial engagement แต่ถ้าหากคลำไม่ได้ส่วนศีรษะที่ชัดเจน หรือว่าคลำไม่ได้เลยนะคะ แล้วคุณแม่มีอาการท้องลด หรือเรียกว่า lightening นะคะ จะเรียกว่า head engagement ค่ะ ท่าที่สี่ค่ะ bilateral inguinal grip ค่ะ ท่านี้นะคะเป็นท่าที่เราสามารถรู้ได้ว่าศีรษะของทารกนะคะ มีการ engagement แล้วหรือยังค่ะ ซึ่งท่านี้นะคะ ผู้ตรวจจะต้องหันหน้าไปทางด้านปลายเท้าของหญิงตั้งครรภ์ค่ะ วิธีการตรวจนะคะ ให้ใช้มือทั้งสองข้างคลำบริเวณส่วนล่างไล่ไปถึงส่วนนำของทารกนะคะ บริเวณข้างลำตัวตรงนี้นะคะ จะเรียกว่า inguinal ligament ค่ะ ถ้าศีรษะของทารกยังไม่เข้าสู่อุ้งเชิงกรานนะคะ ซึ่งเราสามารถมือทั้งสองข้างเนี่ยยังมาชนกันได้แบบนี้นะคะ จะเรียกว่า head float ค่ะ แต่ถ้าหากศีรษะของทารกเข้าอุ้งเชิงกรานแล้วนะคะ ก็คือจะติดไว้ตรงนี้ ก็คือจะเรียกว่า head engagement ค่ะ ค่ะ สาเหตุอาการท้องอืดในหญิงตั้งครรภ์ไตรมาสที่หนึ่งนะคะ ก็คือมาจากฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนในร่างกายนะคะทำให้กล้ามเนื้อเรียบในกระเพาะอาหารนะคะคลายตัว แล้วก็ทำให้การย่อยอาหารนะคะนานมากขึ้นค่ะ แล้วก็ประกอบกับแบคทีเรียในลำไส้นะคะทำให้เกิดแก๊สอาจจะมาจากอาหารที่คุณแม่รับทานเข้าไปค่ะ เช่น ถั่ว ข้าวโพด อาหารรสจัดต่างๆ แล้วก็ของหวานค่ะคำแนะนำนะคะคือ หนึ่ง ค่ะ ให้คุณแม่นะคะหลีกเลี่ยงอาหารประเภทที่ทำให้เกิดแก๊สนะคะ เช่นผักชนิดต่างๆ อาหารรสจัด แล้วก็ถั่วค่ะ ค่ะ ข้อที่สองค่ะ ก็คือให้คุณแม่นะคะเคี้ยวอาหารให้ละเอียดค่ะ เพื่อเป็นการดูดซึมสารอาหารได้ดีนะคะ แล้วก็ทำให้การย่อยอาหารเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นค่ะ ข้อที่สามค่ะ ก็คือหลังรับประทานอาหารนะคะ ให้คุณแม่นะคะเดินย่อยเป็นเวลา สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เพื่อเป็นการกระตุ้นระบบการย่อยอาหารให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ก็จบไปนะคะสำหรับคลิปวิดีโอการสาธิตการตรวจการตั้งครรภ์และการให้คำแนะนำหญิงตั้งครรภ์ค่ะ ก็วันนี้สวัสดีค่ะ